การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกยังคงเป็นแรงกดดันที่มีต่อการส่งออกของไทยในเดือนกรกฎาคมให้ยังคงหดตัวอยู่ที่ ลบ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นผลมาจากการส่งออกไปยังตลาดคู่ค้าสำคัญนั้นหดตัวลงเกือบทั้งหมด ยกเว้นสหรัฐอเมริกาที่ขยายตัวได้เล็กน้อย โดยตลาดจีนที่ดูเหมือนว่าการส่งออกผลไม้จะขยายตัวได้แต่ชะลอลงจากที่เร่งตัวในเดือนก่อนหน้า ก็อาจจะยังไม่เพียงพอที่จะส่งผลให้ภาพรวมการส่งออกของไทยไปยังจีนนั้นขยายตัวในเดือนนี้ค่ะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีมุมมองว่าในช่วงเวลาที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้ปัจจัยฐานในปีก่อนหน้าที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ แต่จากการชะลอตัวของเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าสำคัญ โดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนที่อ่อนแอมากกว่าที่คาดการณ์อีกทั้งยังมีปัจจัยท้าทายอื่นๆที่อาจเข้ามากดดันภาพรวมการส่งออกไทย ได้แก่ปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงอยู่ ภัยแล้งที่อาจรุนแรงและยืดเยื้อ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรให้ลดลง และค่าเงินที่ผันผวน ดังนั้นศูนย์วิจัยกสิกรไทยจึงเห็นความเป็นไปได้ที่ภาพรวมการส่งออกของไทยจะหดตัวเพิ่มขึ้นจาก ลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการไว้ก่อนหน้าค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ